เนื่องในวันที่ 12 สิงหาคม 2555 ซึ่งใกล้จะมาถึงนี้เป็นปีมหามงคล
กำเนิดการเริ่มต้นแนวความคิดนี้มาจาก
ท่าน
ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 80 พรรษา
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านจุติศิลปอาชานะครับได้มอบหมายให้
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจึงได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติขึ้นภายใต้ชื่อ
กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา ครับเป็นประชาสัมพันธ์
80 พรรษามหาราชินี
นะครับให้รับรู้โครงการ
จากพระราชเสาวนีย์สู่แหล่งท่องเที่ยวไทย
พระราช
ซึ่งเป็นการนำโครงการในพระราชดำริที่ผ่านการคัดเลือก
แขกผู้มีเกียรตินะครับ ท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านอำนาจ
12 โครงการ มาทำเป็นสารคดีท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์และจะเผยแพร่ให้กับประชาชนได้เห็นความสำคัญของงานพระราชกรณียกิจขององค์ราชินี
เนื่องในโอกาส เจริญพระชนมพรรษาผู้มีเกียรติที่ท่าน ราชินีนาถนะครับได้เห็นว่า เมืองไทยนั้นนะครับ
พร้อมทั้งชักชวนช่วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ
ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรา
เที่ยวทะเลน้ำตกหรือศิลปะกวาง
โดยทั้ง 12 โครงการที่เลือกมาล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ประชาชนสามารถไปท่อง
ของกวางชอบธรรมชาติ
อันนั้นแนะนำตัวก่อนน้องกวางตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
เที่ยวและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้สร้างจิตสำนึกการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่ง
ตอนนี้อะคะตอนนี้นะคะกวางเรียน
แคช
แวดล้อม ศิลปะวัฒนธรรมรวมถึงภูมิปัญญาชาวบ้าน
นะฮะ ไปบวชมาหรือเปล่าเอาเปล่าเปล่านะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมมหาราชวัง
ครับไปเรียนรู้ชีวิตตัวเองทำไปใช่ไหม ทำใหม่ อันนี้แหละคือแบบที่ท่านปลัดกระทรวงฝากไว้เลยนะฮะว่าธรรมชาติเราเข้าไปเป็นยังไงเราต้องกลับมาแล้วมันเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโตนงานช้างจังหวัดสงขลา โครงการธนาคารอาหารชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอน หรือจะเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบ
แล้วก็ที่ผมเจอบ่อยๆ
ชอบเพลงเวลาไม่คอยใครประกอบละครมารยาริษยา
นิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ใช่ไหมทะเลมันมีเสียงเพราะเราอยู่ในเมืองเราก็เจอดนตรี
งานแถลงข่าวครั้งนี้ได้ 3 ศิลปินคนรุ่นใหม่จาก GMM Grammy แบงค์ปริติบารมีอนันต์
เวลา
กวางธัญรัตน์ไตรยสุทธิวงศ์และเฟรมอุภัชยามาร่วมพูดคุยถึงสถานที่และแหล่งท่องเที่ยวที่ประทับใจและชื่นชอบ รวมถึงชักชวนให้คนไทยร่วมกันท่องเที่ยวตามโครงการในจังหวัดต่างๆ ที่น่าสนใจอีกด้วยครับ
คือจริงๆ เราเวลาเราดูข่าวพระสำนักเนี่ยเวลาเราเห็นพระองค์ท่าน เสด็จตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเรารู้ว่าเอ๊ะบางทีเรามีที่อย่างนี้ในประเทศไทยด้วยเหรอเรามีเผ่านี้เรามี สังคมแบบนี้ซึ่งคนเมืองอย่างเราเนี่ยถ้าพูดตรงๆว่าเราไม่มีเวลาไม่มีโอกาสได้ไปสู่นั้นพระองค์ท่านเป็นบุคคลที่เผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นซึ่งบางสถานที่น่าสนใจและน่าไปมากซึ่งก็ต่อยอดออกไปในการท่องเที่ยวไทยในเชิงลึกนะครับ
ใช่ค่ะมันก็เหมือนเป็นการช่วยโปรโมทนะคะเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของไทยเนี่ยก็ที่บอกว่ามีอีกเยอะมากเลยค่ะที่เรายังไม่ได้ไปเลยอ่ะใช่ค่ะก็อยากให้เที่ยวเมืองไทยให้ทั่วนะคะช่วยกันอนุรักษ์ค่ะ
ใช่ค่ะกวางก็อยากให้เที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะคะเพราะกวางว่าที่เนี่ยสวยไม่แพ้ที่อื่นแน่ๆค่ะแล้วก็อีกอย่างเป็นบ้านเราด้วยเที่ยวไปรักษาไปค่ะดูแลธรรมชาติไปด้วยก็จะได้ธรรมชาติกลับคืนมาเหมือนกันค่ะ
สำหรับสารคดีท่องเที่ยวชุด 80 พรรษามหาราชินีจากพระราชเสาวนีย์สู่แหล่งท่องเที่ยวไทยจะออกอากาศ
กำเนิดการเริ่มต้นแนวความคิดนี้มาจาก
ท่าน
ทางรายการโทรทัศน์สถานีต่างๆระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคมถึง
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาท่านจุติศิลปอาชานะครับได้มอบหมายให้
12 สิงหาคมที่จะถึงนี้ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถชมรายการพิเศษเทิดไท้สดุดีมหาราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรายการฮัลโหลวันหยุดเวลา 10 โมงถึง
กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬา ครับเป็นประชาสัมพันธ์ นะครับให้รับรู้โครงการ พระราช เนื่องในโอกาส เจริญพระชนมพรรษา
11 โมงในวันหยุดนักขัตฤกษ์ 13 สิงหาคมนี้ครับ
แขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โครงการ 80 พรรษามหาราชินีนาถเนื่องในโอกาส เจริญพระชนมพรรษา